หนุ่ม กรรชัย ไม่รอช้า รีบช่วย ลุงร้องรถของกลางถูก ตำรวจเชิดขายเหลือแต่โครง จากกรณีคุณลุงสมพงษ์ชาวจังหวัดนครสวรรค์ได้ร้องเรียนต่อสื่อมวลชนหลังไม่ได้รับความเป็นธรรมว่าถูกร้อยเวรเจ้าของคดียศพลตำรวจโทรับรถยนต์ไว้เป็นของกลางแต่กลับขายรถคันดังกล่าวให้กับช่างคนหนึ่งที่ชื่อว่าช่างแดงแถมยังยัดข้อหาให้ลุงและเมียอีกหลายข้อหาซึ่งเรื่องนี้เคยเป็นข่าวโด่งดังไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วจนป่านนี้คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเมื่อเรื่องดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปได้มีผู้ใช้งานทวิตเตอร์ท่านหนึ่งนำข้อความดังกล่าวมาโพสต์ในทวิตตัวเองอีกครั้งเป็นภาพของคุณลุงคนดังกล่าวหลังเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมที่ด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตล.โดยระบุข้อความว่าขออนุญาตนะคะเราเห็นคุณลุงมานั่งร้องทุกข์หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ไม่ทราบว่ามากี่วันแล้วรบกวนช่วยเหลือคุณลุงด้วยนะคะจนมีชาวเน็ตไปรีทวีตพร้อมแท็กหาพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยให้ช่วยเหลือคุณลุงท่านนี้ด้วยล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้ทราบเรื่องแล้วพร้อมตอบกับชาวโซเชียลที่แท็กหาขอให้ช่วยคุณลุงว่าขอโทษที่เข้ามาอ่านช้านะครับกำลังให้ทีมไปรับตัวลุงสมพงษ์ที่หน้าสตช.และภรรยาที่นครสวรรค์ครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม